The fire's spreading.
Man, I don't know which way to go.
I have no idea.
Hey, we should get going, man.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GNI Channel นะครับผม วันนี้เรามาอยู่ในเกม Left four Dead อีกเช่นเคยเนาะ เอ้ย skin ปืนพี่หายไปหมดแล้วเนี่ย What ทำไมเป็นตูตีอย่างนี้ล่ะ ไป Let's go ถ่ายยากจังเลย ไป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 
Reload.
ไปไปเซต ไป
Quit shooting me, Nick.
ขึ้นบ้าน
Are you really gonna shoot the guy in a two thousand dollar suit? Come on. Reloading.
Come on come on
Hey, watch out! Look out!
ข้างบนมี
Hey, I'm reloading.
บนมีสปาร์ต้า
ที่ ที่ชุบ
I'm a reload.
I hear a smoker.
เอ้ยใครเผาใครเผา เฮ้ย นี่ไงที่ชุบอยู่นี่เว็บ
ใช่ใช่ผมถือพยาบาลอยู่
Reloading.
Let's go upstairs.
Reload.
ไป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  ต่อไปต่อไปต่อ ไปสะพานสะพานสะพานเอ้ย
Down here.
ใครโดดใครโดดตายเลย
ตาย ไอ้ไอ้ซีด ไอ้ซีด
อะไรนี่
ไอ้ซีด
เดี๋ยวเดี๋ยวชุบก็ได้เดี๋ยวชุบให้ อะไร เออกระโดดไปตายเลย
เอ้ยอะไรวะเนี่ยกอฟ กูโดนคนเดียวเลยกูโดนคนเดียวเลย โอ้ยไม้
Reloading.
ขึ้นมายังฟื้นจากความตาย
You didn't go mouth to mouth on me, did you?
ฟื้นจากความตายอย่างนั้น
เออขาหัก ขาหักเลยเมื่อกี้อ่ะ ดังแกรก
Pills here.
ผมเจอพยาบาล
มียาอยู่
Through this window.
แต่ว่าแบบ
เอ้ยรอรอผมด้วย
มาดิมาดิมาดิ
We can get across the water here.
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
Cut that shit out!
ก็จะชิดาว
Leaping on your back.
เจ็บครับพี่
Reloading!
เปิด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 
โอ้พี่ซีดพี่ซีดโดนลุมอย่างเดียวเลย
There's the safe house.
What?
Heads up.
เอ้ย เข้ามาเข้ามา S S ปิดทำไมกูยิงอยู่
Inside now.
เออ มีปืนเปลี่ยนไหม ไอเม มีโลมาตอฟ เสียงอะไรวะ แดดมันจ้าแล้วละเกิน ระวังด้วยระวังด้วยระวังด้วย
Weapons over here.
นี่เลย เอฟโฟนเอฟโฟน เอฟโฟนอ่ะเอฟโฟน
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย เอ้ย หลบไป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 กูจะเดิน สวัสดีสวัสดีพี่น้องประชาชน
จักกี้แม่งตายกลางอากาศ
สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคน
Shooting me? Some crazy shit.
ไม่ต้องรักผมขนาดนั้นขึ้นบันไดไปแล้วขึ้นไป
อ่า นี่ไงนี่ไง
ไอ้โอ้โหไอ้ ว้าย เออเดี๋ยวกูตาย
อ้าว
ไอ้ไอ้เว็บ
โอ้โห เอ้ยพี่พี่ลงลงมาช่วยผมก่อนไหม
We don't have time for this. Get up.
โอ
ไอ้ยพี่ซีด
้ ย
พี่ซีดกูตายบ่อยจังวะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยโดนกู โดนกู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 
Man, we got lucky.
ปรับยาก่อนแป๊บนึง
Gotta heal my ass.
โอ้ย
I have to heal.
Ah, better.
ลูกกระสุน
Yeah, that's what I'm talking about.
ขึ้นไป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 
Ammo here.
ไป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  ไปแล้ว
Reloading.
let's go let's go พี่น้องประชาชนสวัสดี
Down here.
วันนี้เอาลูกกระสุนมาแจก
Jockey around.
ผมเอาลูกกระสุนมาแจก
อี
ขึ้นไปพี่น้องประชาชน ขึ้นไปได้อยู่ พี่น้องพี่น้องไม่ต้องรักขนาดนี้ พ่อมือใครยิง
อาชิบหายแล้ว
ใครยิงหนีแล้ว ว้า
พี่ไหมพี่
เอากูเหรอ กูยิงตอนไหนวะ
ใช่
พี่น้องประชาชนหนีเร็ว ไป let's go ไปแล้วจ้า เออ เออ เออใจเย็นนะ ค่อยๆพูดกัน โอ้ย โอเค ไปพี่น้องประชาชน
เออเออเออ เออพี่พี่ด้านบนด้านบนพี่ด้านบน
เออ เดินอยู่เดินเดินอยู่เดินอยู่
จะตายละจะตายละ
ลงไปพี่น้องประชาชนลงไป
ปั๊มยาก่อนเอ้ยไอ้อ้วนพี่ไอ้อ้วนไอ้อ้วน หน้าพี่เลย
Watch out!
มองไม่เห็นพี่น้องประชาชนเร็วๆพี่น้องประชาชน พี่น้องพี่น้องพี่น้องใส่ไฟทำไมพี่น้อง โอ๊ย
พี่พี่พี่ตะเลิด
เฮ้ยเดินเลยเดินเลย ใจเย็นพี่น้องประชาชน
ไปแล้วไปแล้ว โดดโดดเบียวเบียว เบียว
ใครใครไอเอสตายแล้วไอเอส
กลางแม่งตายไปเลย ไปแล้วเข้าประตูแล้วไปอยู่แล้ว
โอ้ยพี่น้องพี่น้องโดนลุมพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย เข้ามาได้ไง
อีไง
safe zone เนี่ย
อีเฉือนเฉือนเฉือน
เอาพี่ตีดพี่ตีดมาเร็วพี่ตีด
สามรุ่น
Get your asses inside.
กูอยากรู้ว่าเอาสไนมาทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย เอ้ยเสียงแม่งไพเราะปะ
เด็ด เอ้ย
อ้าวพี่ตีดอยู่ข้างนอกเหรอ มึง มึงเข้ามาสิ
ไก่
ไอเคออนอลาว เฮ้ย หน้าหน้าเป็นปลาซิวค้างคืนเลย เฮ้ย เอสเอสเอสคือชีพว่ะ
โอ้ดูเลือดดิ
Watch out for a second. I have to heal. Shit.
เอ้ยเลือกกูเต็ม
Gotta quit moving so I can heal you.
ไปแล้วพร้อมแล้ว
Quit fussing and let me heal you.
มันร้องมันร้องมันร้อง ไม่ร้องไม่ร้อง
แต่สไป อี
นี่ไงไม่ต้องขึ้นมาไม่ต้องขึ้นมา ไม่ต้องขึ้นมาไม่ต้องแสดงขึ้นมาไม่ต้องแสดงขึ้นมา พี่ตีดกูไปอีกแล้วพี่ตีด พี่ตีดพี่ตีด ตามตามมาพี่ตีดเร็ว Come on come on babe come on
เออเออโดนลุม
come on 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 พี่คุ้มครองให้ไปไปไป ไอเอสไอเอสอีกแล้วไอเอสไอเอสไอเอส เอสขึ้นมาเร็ว
ละเอ้ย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 ฟันฟันแม่งฟัน เอาพี่ซีกู
เอ้ยเอา
คิด
เดิน
Yeah, uh, does that sound like a good idea to you at
สั้นละ
เดินเลย
คิดสั้นอีกแล้ว
All right, thanks.
ไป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 
There's a spitter around.
Let's go let's go let's go let's go
อ้วกทำไมอ้วกทำไม
go เว้ย ไปแล้วจ้าไปแล้วไป แล้ว
Don't shoot that car.
เฮ้ยเฮ้ยใครไม่ไม่ใช่กู
เฮ้ย นี่นี่นี่ คันนี้คันนี้ กำลังยิงดูดิ
ไม่ยิงไม่ยิงไอ้เหี้ยยิงแต่เหี้ยอะไรล่ะ
เอ้ยจับจับอีกแล้ว ไอ้ผมมีกระสุนอันนี้กระสุนกระจาย เอาเอา เสียงอะไรด้านหลังอ่ะ
Charger!
อี
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเว็บเว็บ come on come on
Damn, I'm all turned around now.
เฮ้ย M M เจ็ดเก้าฮัลโหล โอ้เจ๊กอะไรวะเนี่ย
เนี่ย ยิงไปก่อนเลย อ้วน เฮ้ยอะไรพี่ซีไปติดอยู่อะไรตรงนั้นนะ
ไปเร็ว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  เราไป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 
ลงละลงละไม่อยู่ละ
ไปเร็ว
Reloading.
ไปเร็วไปเร็ว
You shooting me?
Let's go let's go
We can get down here.
let's go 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 ลงไปดิ
สิปีน
โอ้โหเชี่ยเอ้ย
เนี่ย
ลงมาเร็วลงมาเร็วที่บ้านให้อภัยแล้ว
เนี่ย
โอ้โหถังถังแตก
เนี่ย
เออก็มาดิครับก็มาดิ
เตะระเบิด
อย่าอย่าอย่าคิดสั้นอย่าเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวตาย โอ้เช็ค
นี่
ไม่ต้องขึ้นมาไม่ต้องแสดงขึ้นมาไม่ต้องแสดง โอ้ยเลเซอร์เลเซอร์ เลเซอร์ครับพี่น้อง พี่น้องประชาชน
Shit, need a hand.
เฮ้ยปืนนี้ว่ะ
พี่ติ๊ด พี่ติ๊ด
Taking the big gun.
พี่ติ๊ดโดดลงมาเลย ดู ดู
พี่ซีตกนี่ว่ะ พี่ซีตก
อ๋อ พี่ลำบากกูอีกแล้วพี่ซีด
You're a jockey.
Oh, you one, Ellis.
โอ้โห
จักกี้ปีน
I got it.
นี่
ไปไปเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยชาร์เจอร์
เอ้ยพ่อมึงไอ้เหี้ยเอ้ยตกใจ
I effed this up. Can you help me out?
พี่ซีตกอีกแล้ว
อ้ากู
เอ้ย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 
โอ้ ยโอ้ยกูเว็บเว็บ
เอ้ย
เว็บยิงมัน
ล้มล้มอยู่เมื่อกี้ล้มอยู่เอ้าพี่ซีกูโอ้เอ้ากูโดนอีกแล้วโอ้
โอ้
บายจังวะเนี่ย
ไอ้ซีด
เชี่ยนี่
Laser sights here.
เล่นยี่อะไรดีอ่ะ
มึง มึงเดินไม่ระวังเลยฮะ
Yeah, that'll help.
ด้านขวา ไม่ตายได้ไงไม่ตายได้ไง
Bro, just
โอ้ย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 เลื่อนรถ
see us.
โอ้ยโอ้ยลางไม่ดีลางไม่ดีลางไม่ดี
พี่ซิดกูยิงรถอีกแล้ว
You do realize that you're shooting me, right?
โอ้
โอ้ยโอ้ยแทงพ่อมึงกูกูกู โอ้ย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  โอ้ระเบิดไป
อืมกาดมัวแล้ว
Just stop, okay?
ไปแล้วกูไปอยู่แล้วไป
กระจกแตก
ไปเร็ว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 
Hey, watch out!
กูไปอยู่แล้วจังหวะนี้ เฮ้ย ลูกกระสุนอ่าไม่ใช่ลูกกระสุนไอ้เหี้ยเอ้ย
We got a safe house.
safe zone safe zone
There's a smoker around here.
Stop shooting me!
ปิดประตูแม่ง
Get your asses inside!
ตกไม่แตก
เฮ้ยใครใครมันโดนขี่คออยู่เนี่ย
Inside now!
เฮ้ยเอ้ยผู้ใดล่ะ เอาแต่ตายตายพิตีกูมาเร็ว
One of you inside now! Look out!
โอ้ยเดินกระเพกเฉย
Healing! Cover me!
กูกูยังไม่เข้า
Oh, yeah.
Baby!
เออ ยิวกันเลยอันดับแรก
โอ้ผมได้ฮิวพี่ซีทุกตาเลยอะ
พี่ไม่ต้องพี่ไม่ต้องถ้าไม่โดนแทงไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปไป
อืม
ไปไป let's go let's go
อืม
โอ้ย เมาส์หลุดไอ้เหี้ยเมาส์หลุด เมื่อกี้เมื่อกี้เมาส์หลุด
Shooting me?
Boomer file here.
ไปแล้วไปแล้ว
Those nipping on your back bitches is around.
Uh, hello?
เอาเอาเอา
กดวิทยุแล้ว come on
Gun for me.
เออเปิดประตู
Okay, yeah, got it. Sure. See you soon.
ไปที่เฮลิคอปเตอร์โอเค
Roger that. Here we come.
เอาไปก่อนเลย
Reloading.
มึงป่าทำไมเนี่ย
Y'all got to stop shooting me.
มา พี่น้องประชาชน ไปแล้วพี่น้องประชาชน
วิ่งแล้วไม่สนแล้วไม่สนแล้ว
พี่น้องประชาชนพี่น้องประชาชน
นี่ไงปาด ปาด ปาด
Come on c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 ome on เหมือนกูได้ยินเสียงอะไร
เสียง
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วอยู่ไม่ได้ ไม่ต้องรักกูขนาดนี้พี่น้องประชาชน หลบไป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  หลบไป พี่น้องประชาชน
แม่ง มันแม่ง เอ
ไปเร็วไปเร็ว้
ยเอ้ยโดนดักหน้า
เฮ้ย อ้า
นี่ไง เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่อันตราย เอียลูกซองยัดแม่ง
พี่น้องประชาชนไม่ต้องไม่ต้องเป็นห่วงเรือดำน้ำ เรือดำน้ำดำน้ำได้พี่ซีดกูจะตายอีกแล้ว พี่น้องประชาชนไปเร็ว ตรงไปตรงไปตรงไป Boomer อ๋อแตกไปแล้วหนึ่ง มาข้างในมีลูกกระสุนมีลูกกระสุน ขึ้นไปแล้วบนเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไป
เปิด
โอ้ยเต็มเลยเต็มเลยเราต้องไปฮอไปฮอ ไข่แบงโดน Charger โอ้ยโอ้ย
เออเออ
ทางนี้ทางนี้
วิ่งละวิ่งละ
ทางนี้ ทางนี้ มีฮอรออยู่ come on พี่ตีดพี่ตีด ดูแลพี่ตีด โอ้ยมึงกูจะระเบิดไฟทำไม What ไปเร็วไปเร็ว ไม่ต้องฆ่าไม่ต้องฆ่าไปไปคุ้มครอง คุ้มครองมึงคนเดียวเลยซีด ผีขวนหลังมันก็ไม่ ไปไป
ไม่สนละไม่สนละวิ่งวิ่งอย่างเดียว
แทง คือไปคือไป
เอียถึงฮอละรวดเร็ว ไอ้คนขับ เฮ้ยไอ้คนขับ
ไหนวะ ขึ้นมาพี่ติ๊ด ขึ้นมาไม่ต้องไปช่วยแล้วขึ้นมา ขึ้นมา
โอ้มันยากลำบากอะไรขึ้นฮอเนี่ย
ขึ้นมา
อ้าว
เอาแล้วมึงลงไปทำไม
เอ้ายังนี่
ขึ้นมาแล้วพี่กูพออยู่ เอ
โอ้
อ
โห
โอ้
กว่าจะได้ขึ้น เค
ไว้อะไรเอ็ด โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจเนาะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมกับสำหรับเกม Left โฟร์ Dead สอง นะครับผมโอเคครับบ๊ายบายจ้า